คุณเคยสงสัยไหมครับว่าโปรเจคเตอร์จากจีนนะราคาประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาท ราคาประหยัดนะครับที่เขาขายกันอยู่ใน Shopee Lazada เนี่ยคุณภาพมันจะประมาณไหนนะ เพราะว่าราคามันเย้ายวนเหลือเกินนะครับ ลุงแมวก็เป็นคนหนึ่งในนั้น แล้วก็มือเกือบจะลั่นหลายครั้งแล้วนะ เกือบจะซื้อมาลองหลายครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าลุงแมวก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกม แล้วก็ชอบดูหนังจากโปรเจคเตอร์นะ แต่แล้วก็เหมือนกับฟ้ามีตานะครับ Good Job Do Quickly นะครับ goojodoq นะเขาได้ติดต่อมานะครับ แล้วก็ถามว่าสนใจจะเอาโปรเจคเตอร์ไปรีวิวหรือเปล่านะครับ เป็นรุ่นประหยัดเนี่ยนะราคาประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับ ผมลุงแมวก็รู้สึกว่าโอ้ แน่นอนนะครับเราอยากลองว่ามันเป็นยังไงนะ หลังจากที่ได้ลองมาน่าจะประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ก็เลยมาทำวิดีโอนี้แบ่งปันกันนะ ถามว่าถ้ามีงบจำกัดนะครับ งบประมาณประมาณ ห้าพัน นิดๆเนี่ย แล้วซื้ออะไรดีระหว่างทีวีจอคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าโปรเจคเตอร์เอามาเล่นเกมแล้วก็มาดูหนังให้ความบันเทิงในบ้านนะครับ ลุงแมวมองว่าโปรเจคเตอร์ราคาประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับ เงินที่จ่ายไปนะครับ กับคุณภาพที่ได้นี่ก็เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นนะ หรืออาจจะพูดได้ว่าดีกว่าที่คิดไว้นะครับ แต่ว่าแน่นอนนะว่ามันคงไม่ได้แบบว่าจ่าย ห้าพัน แล้วเท่ากับของ หกหมื่น ของ สามหมื่น บาท ของ สองหมื่น บาทอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าถามว่าคุณภาพสมราคาไหมเนี่ยลุงแมวว่าโอเคนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะลองเล่นโปรเจคเตอร์ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีโปรเจคเตอร์มันก็ถูกลงเรื่อยๆนะครับ โอ้อาจจะไม่ได้คมชัดมากนะ แต่ว่าความใหญ่นะครับ ความใหญ่มันทำให้ แบบสะใจอ่ะ มัน immersive นะ มันอินนะ เหมือนเราดูโรงหนังนะครับ แต่ว่ามีโรงหนังอยู่ที่บ้าน อันแรกก่อนก็คือก็เหมือนกับโปรเจคเตอร์จีนทั่วไปนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อ่ะ เวลาเข้าไปดูสเปคของโปรเจคเตอร์พวกนี้ก็จะมีความงง ตอนแรกลุงแมวก็งงนะก็ได้เขียนนะ สี่ เค แปด เค อะไรใดๆนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะมันแปลว่า สี่ เค แปด เค compatible นะครับ หมายถึงว่าคุณเอาภาพ สี่ เค มาเสียบ แปด เค มาเสียบเนี่ย มันก็จะถูกลดสเกลให้เหลือ หนึ่ง เค นั่นแหละนะ หรือพูดง่ายๆก็คือมันก็คือโปรเจคเตอร์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับผม มันไม่ได้เป็น สี่ เค หรือว่า แปด เค เนาะ แล้วก็โปรเจคเตอร์ตัวนี้ไม่มี เอช ดี อาร์ นะครับผม หกสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็ยังถือว่าคุณภาพโอเคนะ เพราะว่าตัว หมื่นห้าพัน ของลุงแมวเนี่ย Samsung ก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ แต่ว่ามี เอช ดี อาร์ เนาะ แล้วก็ตัว Epson ที่เป็น Laser Projector สามหมื่น กว่าบาทก็เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดในระดับราคาประมาณนี้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมมาพร้อมกับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตเลยนะครับ ซึ่งปกติไม่ค่อยเห็นนะ ยิ่งโปรเจคเตอร์ราคาประหยัดนะครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาไม่เยอะนะ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ปกตินะครับ ไม่ต้องมาตามหาเป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรให้ยุ่งยากนะครับ เสียบได้เลยนะ มาพร้อมกันถึง สอง พอร์ต แล้วก็ให้ พอร์ต ยู เอส บี มาด้วยนะครับ เผื่อใครจะใช้เสียบ ยู เอส บี แล้วก็เปิดไฟล์ดิจิตอลดูแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะ ในตัวเครื่องเนี่ยมี Wi-Fi ให้ด้วยนะครับ ต่อกับตัว Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธด้วยนะ แล้วพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยเจอ โอ เอส ของเขานะครับ จริงๆเนี่ยมันคือ Android นะ Android ที วี นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปอะจากตัวเอ่อ Play Store มาได้เลยนะครับ แอปที่เราใช้กันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะโหลดมาได้นะครับ หมายถึงแอปดูหนังฟังเพลงอะนะ ลุงแมวลองเอา test กับ YouTube นะครับ กับ Netflix เอ่อ Disney Plus Hotstar นะครับ ซึ่งต้องไปดาวน์โหลดมานะ เอช บี โอ Go นะครับ ก็หลักๆลองอยู่เท่านี้นะ แต่จริงๆก็แน่นอนเนาะ Amazon Prime ก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะ เป็นเหมือน Smart Projector นะครับ ซื้อโปรเจคเตอร์ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ เพราะว่ามี built-in player นะครับ แล้วก็มีเสียงด้วยนะ เสียงเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่าเสียงระเบิดดังตูมตามแบบกระแทกใจอะไรเยอะเนาะ แต่ว่าดังนะ น่าจะเป็นเสียงดังที่สุดของโปรเจคเตอร์ที่ลุงแมว ได้ลองใช้มาเลยนะ พูดถึงความดังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ได้ยินนะครับ ได้ยินแน่นอน มันจะไม่เหมือนโปรเจคเตอร์สมัยก่อนที่เหมือนกับเราจะรู้สึกว่าใส่เสียงมาทำไมนะ <laughs> ใส่มาแค่นี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเสียงที่โอเคเลยนะ ถ้าเราเทียบกับทีวีอ่ะ ลุงแมวยังมองว่าทีวีบางรุ่นนะ ปัจจุบันน่ะยังเสียงแบนๆนะครับ แต่ว่าเสียงตัวนี้ก็มีปรับโหมดได้เนาะ เสียงดนตรี เสียงหนัง มีธีมเสียงนะครับ แล้วก็มีน้ำนวลของเสียงประมาณนึง อาจจะไม่ได้สะใจมากๆนะ แต่ว่าดังเพียงพอนะครับ แล้วก็ไม่หนวกหูนะครับ ก็คือถ้าในเชิงเสียงนะ ถ้าเกิดฟังสบายๆเนี่ย ลุงแมวว่าได้อยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของโปรเจคเตอร์ตัวนี้ที่แตกต่างกับของตัวอื่นนะ ถึงแม้ว่าจะราคาสูงกว่าก็ตามนะครับ ก็คือความสว่างของเขานะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลุงแมวเข้าใจว่าอ่านว่า ANSI Lumen นะ ซึ่งอันนี้เป็นค่าที่เราควรจะดูจริงๆนะครับ มันจะมีสองค่าเวลาซื้อโปรเจคเตอร์นะ ที่พูดถึงความสว่างนะครับ มันจะมีลูเมนเฉยๆนะครับ กับตัว ANSI Lumen นะ ให้ดูไอ้ตัว ANSI ตัวนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถามว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยสว่างแค่ไหนนะครับ สำหรับลุงแมวที่เอามาใช้ในห้องที่ไม่ได้มืดแบบสุดขีดนะครับ ก็คือมีแสงเข้าหนึ่งทางหรือว่าบางทีสองทางนะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้นะ ในตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัวโปรเจคเตอร์ Samsung Freestyle ตัวเก่าที่ลุงแมวมีอยู่นะครับ ตัวนั้นอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมนนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยสว่างมากนะครับ ทำให้บางทีตอนกลางวันน่ะก็ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ หรือว่าตอนกลางคืนนะครับ ในห้องที่เราดูแล้วเราเปิดไฟไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็ไม่เห็นนะ ต้องปิดเป็นห้องมืดประมาณหนึ่งเนาะ นั่นเป็นเหตุผลที่ลุงแมวถึงตัดสินใจซื้อตัว Epson เพิ่มขึ้นอีกตัวนะ คือเรื่องลูเมนเนี่ยนะครับ ที่ทำให้ดูชั้นบนไม่ได้ เพราะว่าชั้นบนสว่างกว่านะครับ ตัวเนี้ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูเมนเนาะ อาจจะไม่ได้สว่างสุดขีดนะ แต่ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้เลยนะครับผม ค่อนข้างประทับใจแหละด้วยราคาขนาดนี้นะ เปิดมาแวบแรกฉายตอนกลางวัน ตอนแรกคิดว่าจะ ไม่โอเคนะ จะแบบว่ามืดๆ ไม่เลยนะครับ โอเคมากนะ โอเคมากนะครับ ความยาวนะครับ ของจอเนี่ยน่าจะประมาณสักเมตรนะ เมตร เมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบ แถวๆนี้นะครับผม คือไม่ได้แบบเอาไปฉายแบบใหญ่มากๆ เป็นเหมือนโรงหนังสุดขีดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าน่าจะอารมณ์คล้ายๆกับเรามีทีวีจอใหญ่ๆอยู่ที่บ้านน่ะ แปดสิบ นิ้วอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็ถ้าแบบเนี้ยก็น่าจะโอเคนะ แต่ว่าอย่าไปใช้แบบว่ายิงเข้าผนังกว้าง สาม เมตรอย่างเงี้ยนะครับ มันใช้ได้นะ มันใช้ได้มันก็ภาพออกนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ความละเอียดไม่ได้สูงมากเนาะ แล้วก็คุณภาพของภาพอะที่มันอาจจะไม่ได้สุดขีดมาก ก็ทำให้ถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าจะไปฉายใหญ่ๆขนาดนั้นน่ะ บางทีมันก็จะรู้สึกว่า อืม มันไม่ค่อย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็รวมไปถึงการที่มันไม่มี เอช ดี อาร์ เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ตัวการไล่เฉดเนาะ ความลึกความคมชัดอะมันลดลงประมาณหนึ่งนะ คือมันไม่ได้แย่นะ ย้ำอีกทีนะครับ ด้วยราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเนาะ โอ้โห มีอำนาจในการฉายได้ความใหญ่ขนาดนี้ให้แบบ เอ่อ cinema like เนาะ ให้อารมณ์เหมือนโรงหนังขนาดนี้เนี่ย ลุงแมวถือว่ามันดีมากนะครับ แต่แค่พยายามจะบอกว่าเพื่อให้ได้อรรถรส ที่ประมาณนึงอะ ลุงแมวยังเชียร์ว่าการฉายเนี่ยอยู่ที่ระยะประมาณนี้นะ ก็น่าจะโอเคนะครับ มาลองเอาไปดูพวก Netflix นะครับ Disney Plus นะ ลองไปดู เอช บี โอ Go สิ่งที่น่าสนใจอันนึงคือ และคิดว่าน่าจะเป็นกับทุกโปรเจคเตอร์นะครับ ก็คือตัวแอปอะคิดว่า bitrate มันไม่ได้สูงมากนะ เล่นหนังอะจากตัวแอปในเครื่องเนี่ย บางทีมันก็ชัดนะ แล้วแต่เช่นของลุงแมวนั่งดู เอ่อ Netflix เนี่ย อันนี้ชัดเนาะ แต่ว่า เอช บี โอ เนี่ยไม่ชัดนะครับ ไม่ชัดนี่ก็คือเห็นแบบแตกๆหน่อยอย่างเงี้ยนะ ทั้งที่มันความละเอียดเท่ากันนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แต่ว่า bitrate มันต่างกันเนาะ ถ้าคุณมี PlayStation นะครับ แล้วคุณใช้ PlayStation เป็น player ในการเสียบนะ โอ้ คุณภาพของภาพเนี่ยมันจะดีขึ้นอีกนะครับ ดีขึ้นแบบรู้สึกได้เลยนะ ตอนแรกเราไปดูพวกสื่อต่างๆใช่ไหม YouTube ดูหนังอะไรเงี้ย มันจะได้ feeling ของความใหญ่เนาะ แต่ว่าความคมชัดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วมันก็ไม่ได้มี เอช ดี อาร์ ด้วยนะ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ก็ได้ประมาณนึงนะครับ ซึ่งย้ำอีกทีว่าไม่แย่นะ แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหสุดๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณลองเอาไปเล่นเกมนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยความเจ๋งของมันคือมันจะดันตัวเฟรมไปได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนาะ ซึ่งมันตรงกับสเปคของเขาพอดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ รู้สึกว่าเล่นเกมแล้ว ภาพดีกว่าตอนดูหนังอีกนะครับผม ก็ลุงแมวลองเล่นหลักๆเนาะแน่นอนพอเราจะมาแนวนี้เนี่ยเราก็ต้องเล่นแบบเกมฟุตบอลเกมกีฬาใช่ไหม Diablo นะครับที่มีตัวหนังสือเยอะๆเนาะแล้วก็แบบถ้าเกิดเล่นในจอเล็กๆมันไม่สะใจหรือแม้แต่เล่นบนทีวีบางทีก็แบบว่าทีวีก็ยังเล็กเกินไปอย่างเงี้ยนะเอามาเล่นจอแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลุงแมวก็เล่นเกมฝั่ง Xbox ดูด้วยนะว่าเป็นยังไงนะครับก็เล่น Gear of War แล้วก็โอ้โหภาพดีเลยนะภาพดีกว่าที่คิดไว้นะครับในราคานี้นะครับได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ตลอดการเล่นเนี่ยลุงแมวไม่ได้ ใช้เสียงอันอื่นนะ สามารถใช้เสียงจากโปรเจคเตอร์ก็รู้สึกว่ามันโอเคประมาณนึงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆเขามีแบบบลูทูธด้วยนะ ถ้าเกิดใครใช้ soundbar ต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวภาพเนี่ยจริงๆมีโหมดให้ปรับเยอะอยู่นะ ก็สามารถปรับได้ทั้งตัวอุณหภูมิสีนะครับ อยากจะได้แบบสาย warm เขายังมีธีมภาพให้ปรับด้วยนะ จะเป็นสาย soft ก็ได้นะครับ จะเป็นสาย vivid ก็ได้นะ Goojodoq เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขามีร้านพิเศษด้วยนะ ร้านเว็บไซต์ของเขาเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครซื้อเนี่ยเขามีคูปองลดราคาให้ ห้าร้อย บาทด้วยก็ลองไปดูกันแล้วกัน แต่ลุงแมวใส่ทั้งตัว Lazada ทั้ง Shopee แล้วก็ทั้งตัวร้านของเขาด้วยนะ ก็ลองไปดูนะครับ ก็ลุงแมวขอบคุณทาง goojodoq พูดยากมากเลย goojodoq มากๆนะครับ ที่ส่งโปรเจคเตอร์ราคาเริ่มต้นมาให้ลองนะครับ ก็อยากรู้มานานแล้วว่าเป็นยังไง แล้วก็ได้ทำมาแบ่งปันกันนะ ส่วนท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่อยากดูว่า โปรเจคเตอร์ราคา ห้าพัน หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทเนาะ แล้วก็ สามหมื่น ต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวเรามาทำวิดีโอขยี้กันต่อนะครับ อันนี้มันเป็นวิดีโอรีวิวเฉพาะตัวนี้เนาะ แต่ว่ามีการแตะๆไปนิดนึงนะครับ เผื่อใครกำลังลังเลว่า เอ๊ะ จะซื้ออะไรประมาณไหนเนาะ อืม โอเค ก็ขอให้มีความสุขสวัสดีทุกท่านนะครับ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เพิ่งวันที่สองวันหยุดยาวนะครับ เรายังมีวันหยุดอีกหลายวัน <laughs> โอเค เจอกันใหม่วันถัดไป สวัสดีครับผม